สวัสดีครับผมปอปอกับผมบาวแฟรงกี้ก็ครับ มื้อนี้ก็สิ อำลานะครับผมนานาไปก่อนนะครับผมหมาย คอกควายครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงเช้านะครับเนาะ สำหรับปลามื้อนี้ของเราก็ เข่าหกนะครับผมเนาะเข่าหกนะครับผม ได้สี่นะครับผมอีกสองตัวบ่ได้ครับผมเนาะหลุดครับผมเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับว่าเป็นจังไดครับนี่แหละครับบรรยากาศไม้ครับผม เช้าๆนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับผมว่า มีจักหางนะครับใส่ไงบ่นะครับเนาะ ไปกันเลยครับ ครับก่อนอื่นให้มึงบรรยากาศก่อนนะครับเนาะ บรรยากาศน้องครับนี่แหละบรรยากาศไม้เนาะ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศไม้เฮา ของเฮาอยู่พุ่นครับเนาะ เดี๋ยวสิได้ไปเก็บของพุ่นแต่ว่าเอาปลาก่อนครับ เดี๋ยวไปเมืองกันนะครับเนาะ เป็นยังไงครับ นี่เก็บค่าตั้งเบ็ดอยู่ตอนนี้ โอ้ตายแล้ว เอาแบบนี้ นี่ครับสี่หางครับผม ใส่สวยยังไงครับ เต่าตัวนี้ตาย แกะเสียก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่ง โอ้ย นะครับนี่ครับผลงานเรามื้อนี้ครับผม สี่หางนะครับเนาะ สี่หางครับผมมาเที่ยงคืนครับ กับแปดโมงนะครับเนาะนี่ครับผม ใส่สวยๆครับผมเนาะ เข้าหกนะครับผมเนาะได้สี่ครับผมนี่ครับ ใส่งามๆครับผมเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ก็ ขอตัวลา หน้าไปก่อนครับผมเนาะไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม